สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาตีสามยี่สิบแปดนาทีแล้วเนาะ ก็จริงๆแล้วยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนอีกนะคะ คิดว่าน่าจะอัดวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะลงให้ในวันพรุ่งนี้เลยละกันเนาะ ก็น่าจะเป็นวันที่หกแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าพี่จะลงเนาะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการสอนทำ quest รับของฟรีสามชิ้นนะคะ ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะเป็นชุดเซตนะคะ วันตรุษจีนนั่นเอง ซึ่งในการทำ quest นะคะง่ายๆ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะจะไม่ได้รวดเร็วเหมือนเจ้าตัวคลิปก่อนๆเนาะที่พี่เล่นมาแล้วรอบนึงนะคะ แล้วก็อีกรอบนึงเนี่ยมาอ่านให้ทุกคนได้ดูกัน รอบนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปหาพร้อมๆกันเลยค่ะว่าเจ้าตัวกิจกรรมนี้เนี่ยต้องหาตรงไหนอะไรไงบ้างนะคะ งงก็งงไปพร้อมกันเลย แต่ว่าจะไม่ยาวเกินไปนะคะ แต่ว่าจะให้ทุกคนเนี่ยเดินหาไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ พี่ไม่แน่ใจนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยจุดประจำของเจ้าตัวของที่เราจะต้องไปเก็บเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เหมือนกับ Royale High ไหมเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทุกคนลองเดินตามพี่แล้วเหมือนกันเนี่ย แล้วก็จากประสบการณ์ที่ได้เก็บนู่นเก็บนี่มานะคะ คิดว่ามันอยู่ที่เหมือนกันหมดเลยเนาะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนสามารถดูคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเล่น quest อันนี้ได้เลยค่ะ ในสำหรับการวาร์ปไป quest นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถกด ยู ไอ ทางด้านขวามือขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้กดปุ่มคำว่า Shop เมื่อกดปุ่ม Shop แล้วนะคะ ให้กดปุ่มคำว่า Home หลังจากกดปุ่ม Home แล้วนะคะ ทุกคนนะคะจะเห็นว่าทางขวามือเนี่ยจะมีปุ่มเกม quest อยู่นะคะ เกม quest วันนี้เนี่ยที่เราจะทำนะคะ ก็คือการคุยกับคนคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้ชายที่อยู่ในเมืองตรุษจีนนั่นเองนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดปุ่มสีเขียวเช็คเอาท์ไปได้เลย เรานะคะก็จะทำการวาร์ปมาหาผู้ชายคนนี้นั่นเองค่ะ พี่ไม่แน่ใจนะว่าชื่อเขาอ่านว่าอะไร แต่ว่าพี่อ่านว่ามิสเตอร์ฉางนะคะ ก็ถ้าอ่านผิดยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่พี่จะเรียกว่ามิสเตอร์ฉางไปแล้วกัน ให้กด E ค้างคุยกับเขาได้เลยค่ะ เขาก็จะมีบทสนทนาต่างๆขึ้นมาเนาะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็กดปุ่มนี้ไปนะคะ ปุ่มซ้ายมือกดซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะอันนี้คิดว่าเขาน่าจะให้ไปตามหาเหมือนพลุอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าอันนี้มันอยู่ในทั่วๆบริเวณนี้แหละเนาะ อืม โอเค เอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า เราจะไปหากันเลย มีทั้งหมด สี่สิบ ชิ้น ให้ตายเหอะ เยอะมาก สี่สิบ ชิ้นนะคะ ไม่แน่ใจคืออะไรเหมือนกันนะ น่าจะเป็นพลุ เป็นประทัดสักอย่างหนึ่ง โอเค พี่เห็นแล้วชิ้นแรกอยู่ตรงนั้นเอง นี่อยู่ข้างหลังนะคะ เอ๊ะ มันเก็บไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้องคลิก โอเค ดูให้ทั่ว โอเค ไม่มี อันที่สอง โอ้ นี่ไงเจอแล้ว อันที่สาม ข้างในนี้มีไหม ดูท่าแล้วไม่น่ามี น่าจะมีแค่ดอกวิสทีเรีย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะคะ นี่มีบนรถสีแดง อันนี้ อันที่สี่ เดี๋ยวเราค่อยไปดูฝั่งโน้นกัน แต่ตรงนี้ อ้อยนี่ไง ตรงนี้ มีที่ห้า เราจะดูเกาะกลางตรงนี้ก่อน ว่ามีไหม อ่ะ เจออันนึงค่ะ อันที่หก ปุ๊บ อ่างเปา อ๋อ นี่เจอแล้วค่ะ อันที่เจ็ด อยู่ในนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่ อันที่แปด อยู่ข้างในกับอ่างเปา อ่ะ อันที่เก้าค่ะ ชะโงกดูตรงนี้หน่อยว่ามีไหม อ่า นี่ไง อันที่สิบ อยู่ตรงกรีนสกรีน เฮ้ เหมือนเห็นเลย ใช่หรือเปล่า อยู่ตรงบ้านสีเขียว อ่า จริงด้วย สิบเอ็ด อ่า อยู่ตรงหินนี้ สิบสอง อ่ะ สิบสาม โอ้ อยู่ตรงนี้ด้วย หลังเสา สิบสี่ เดี๋ยวขอเดิน อ่า นี่ตรงต้นมะพร้าวค่ะ สิบห้า นี่ ปึ๊บ เอ๊ะ เหมือนเห็น เหมือนเห็น เก็บอ่างเปาก่อน เอ๊ะ นู่นด้วยใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่นี่อ่างเปา อันนั้นไม่ใช่ใช่เปล่า ไม่ใช่ โอเค ว่ายน้ำไปเอา อุ๊ย นั่น เห็นแล้ว เห็นไหมทุกคน อันนี้อันที่สิบห้า ไอ้สิบหก แล้วก็ด้านใต้นั้น ในน้ำนี้มีหรือเปล่านะ ไม่น่ามี แอบอยู่ตรงนี้นี่เอง สิบหก โอเค หิน นั่นตรงนั้นมี ไม่น่าแอบอยู่ใต้น้ำ สิบเจ็ด วาย ตัวบั๊ก อ่ะ ตรงนี้ สิบเก้า โอเค เรามาเริ่มตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ ยี่สิบ อ่า นี่ไง ตรงม้านั่ง ยี่สิบเอ็ด อ๋อ นี่ตรงสนามเด็กเล่น ยี่สิบสอง อ่า นี่ไง ยี่สิบสาม ข้างบนนี้ล่ะ ไม่มี ฝั่งนี้ อ่า นี่ไง ยี่สิบสาม แล้ว ยี่สิบสี่ ปึ๊บ ข้างในนี้มีไหมอ่า จริงด้วยมีนะคะ คาเฟ่ ยี่สิบห้า หึ โอ้ย เพิ่งเห็น มันอยู่ตรงกอหญ้าเลย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เฮ้ เอ๊ะ เอ้ย หลบอยู่ข้างหลัง ยี่สิบแปด ค่ะ โห เมื่อกี้ไม่เห็น อ๋อ นี่ตรงตึกนี้ ตรง อ่า นี่ไง เหลืออีกสิบอัน เหลืออีกสิบอัน ทุกคนคิดว่ามันอยู่ข้างบนนี้ไหม มาดูกัน น่าน อ๋อ มองเห็นแต่อันนี้ โอเค มีนะคะ ฟึบ สามสิบเอ็ด แล้วถ้าเราวาร์ปไปล่ะจะมีไหม ไอ้มีจริงด้วยหลังรูปปั้นค่ะ สามสิบสอง นั่นไง หลังม้าหมุน สามสิบสาม แล้ว ไม่มี เอ๊ะ นั่นไง สามสิบห้า อ่ะ สามสิบสี่ สามสิบสี่ อือฮึ อ่ะ สามสิบห้า แล้ว มันอ่างเปาอ่ะ อุ๊ย นี่ไง ฮ่า มองไม่เห็นได้ไงอ่ะ อยู่ข้างหน้านี้ สามสิบหก แล้ว อยู่ไหน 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 โอ๊ะ โอ้โห ใครใช้มาหลบตรงนี้ ทุกคนต้องจำไว้ให้ดีนะคะ บ้านหลังสีเขียวกับสีม่วงเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นสถานที่สุดหินจริงๆนะ ฮึบ เฮ้ย นี่ไง สามสิบแปด แล้ว โอเคทุกคนพี่ได้ความมาว่ามันจะต้องขึ้นไปตรงนี้นะคะแล้วก็เราเนี่ยจะต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้แหมใครมันจะไปรู้ <laughs> นะคะนี่ค่อยๆเดินไปนะแล้วก็กดเก็บได้เลยนะคะ ช่องนะคะหลังตึกพวกนี้นี่แหละน่าจะเป็นอันนี้อ่านี่ไง เจอแล้วนะคะสำหรับอันสุดท้ายของเราเองสี่สิบพอดีเย้นะคะมันจะอยู่ตรงข้างๆตึกชมพูกับตึก เขียวๆตรงนี้นะคะทุกคนหลังจากที่ทุกคนนะคะหาเจ้าตัวดอกไม้ไฟเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนนะคะกดคลิกขวากด shop หลังจากนั้นกด check out อีกเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เขาจะ warp มาให้นะคะ กด E คุยนะคะ แล้วบอกว่าให้เรา อ๋อนี่ไงเดินไปใกล้ๆมันจะมีให้ E กด E ต้อง E พูอันนี้ด้วย จุดประทัด อ่ะไอ้ตกใจหมด E E จุดไฟ อ๋อทำทีละอันด้วยกด E แล้วก็ E จุดไฟ เรียบร้อยครบสี่อันแล้วอ่ะกดคุยครั้งหนึ่ง ได้ achievement ขึ้นมาแล้วนะทุกคนพี่คิดว่าเราน่าจะได้ชุดได้แล้วนะ <laughs> แม่งสี่สิบชิ้นเลยอะโคตรนานพี่ใช้เวลาในการหาไปทั้งหมดสามสิบนาทีนะคะอันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าแบบไม่ได้ไปดูต่างชาติเขาสอนด้วยก็น่าจะนานมากกว่านี้นะแต่ว่าบอกตรงว่า สามถึงสี่ ชิ้นสุดท้ายนี่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเพราะมันอยู่ตามซอกไงเออ นะคะนี่ค่ะทุกคนเราก็ได้ชุดมาแล้วนะคะสำหรับชุดสามชิ้นเนาะก็จะมีประมาณนี้เลยและโดยสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนก็จะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะคะว่าอะไรยังไงบ้างเนาะสำหรับการทำ quest นี้นะคะก็คือเขาจะอยู่แต่ในเมืองจริงๆนั่นแหละตรงไหนที่เป็นพื้นหญ้านะคะไม่มี ไม่น่าจะมีเนาะถ้ามันมีเนี่ยมันจะเห็นได้เลยนะคะว่ามันมีแล้วก็จะไม่ได้อยู่ตรงรอบๆบริเวณ map ที่ดูแบบไม่มีอะไรก็จะมีแค่ตรงแบบพวกทะเลหรือว่าชายหาดอะไรเงี้ยให้ดูดีๆนะคะเพราะว่ามันก็จะอยู่ตามเกาะบ้างตามซอกบ้านบ้างอะไรบ้างนะคะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะสี่สิบชิ้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าไม่ดูคลิปพี่แล้วเล่นนะอาจจะหาไม่เจอนะฮะ อาจจะหาไม่เจอนะคะคิดว่า แล้วก็ โอ้ มีท็อกโก้เยอะมากค่ะทุกคน จริงๆแล้วไม่รู้ว่ามันต่างอะไรกัน แต่อันนี้น่าจะสวยสุด ใช่โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการตามหาเจ้าตัวประทัดนะคะที่คิดว่าน่าจะเป็นประทัดเนาะสี่สิบชิ้นนะคะตอนนี้ก็ตีสี่แล้วค่ะทุกคนพี่ยังไม่ได้นอนเลย <laughs> คือแบบว่าตาเนี่ยค้างมากเดี๋ยวจะต้องตัดคลิปให้ทุกคนอีกนะคะก็ถ้าเกิดว่าชอบยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือว่าคอมเมนต์ให้พี่ทำคลิปด้วยก็ได้นะคะเพื่อที่จะได้มีคลิปลงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับชุดในรอบนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะแต่ว่าบางทีเนี่ยโมเดลเขาแอบแบบ มันอาจจะยังไม่เต็มเม็ดเต็มเหนียวนะคะ ก็คืออาจจะบั๊กบ้างอย่างเช่นแขนที่เห็นอยู่นะคะนี้ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ใจมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเนาะแล้วก็เจ้าตัวบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจำได้นะคะไอชุดกี่เพ้าก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาพี่เดินมันก็จะทะลุออกมาใช่ไหมคะอันนั้นเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเลยเนาะที่รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะแก้นะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาสามารถทำให้ชุดมันแบบไม่ทำให้กระโปรงมันถูกทะลุได้น่าจะดีกว่านะคะน่าจะสวยขึ้นเนาะแล้วก็สำหรับการอัปเดตในทรงผมรอบนี้เนี่ยก็คิดว่ามันก็โอเคเนาะเพราะว่ามันก็จีนๆนะคะแต่ว่าแนะนำให้ใส่ทรงผมอื่นเพิ่มขึ้นด้วยนะเพราะว่าผมมันค่อนข้างจะแบบรีบนิดนึงเนาะก็สำหรับชุดนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ว่าพี่ไม่แน่ใจจริงๆนะคะว่ามันเรียกว่าชุดว่าอะไรเนาะพี่จะเรียกว่าชุดจีนหรือชุดตรุษจีนไปเลยแล้วกันนะคะรวมๆเนาะสำหรับการแต่งตัวในลุคนี้นะคะในวันนี้แล้วก็พร้อมกับร่มนะคะที่พี่เพิ่งซื้อมาในราคา หนึ่งพัน หยวนเป่านะคะก็อย่าลืมไปจัดกันได้นะคะทุกคนพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเทศกาลตรุษจีนของ Royalty Kingdom ทู เนี่ยจะหมดในวันไหนนะคะก็อย่าลืมนะคะเอาคลิปนี้ไปเล่น quest กันได้นะคะเพื่อรับของรางวัลแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าใครนะคะยังไม่ได้หน้ากากกระต่ายที่พี่ได้ใส่ไว้ในต้นคลิปนะคะแล้วก็ยังไม่ได้เจ้าตัว สี่พัน วิสทีเรียนะก็สามารถกดคลิปที่ขึ้นอยู่ขวาบนตรงนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าพี่เนี่ยได้แจกโค้ดเอาไว้ให้ทุกคนด้วยนะคะรีบไปกรอกก่อนที่โค้ดจะหมดอายุนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ